โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ญาติโยมก็ มีโอกาสดีที่ได้มา เข้าวัดถือศีลฟังธรรม ปฏิบัติธรรมกันเช่นเคย ทุก วันเสาร์อาทิตย์ ที่เรามีโอกาสได้หยุด การงาน ปลดปล่อยละวางหน้าที่ที่เรากังวล ซึ่งเป็นเวลาที่ควรจะได้มาพักผ่อน หย่อนใจของเราให้เกิดความสบายใจ ความกังวลเป็นโรคชนิดหนึ่ง ความกังวล เป็นโรคชนิดที่เริ่มต้นจากระบบประสาท ที่ครุ่นคิด กังวลจนนอนไม่หลับ กังวลจนไม่กินไม่เป็นอันกิน กังวลจนไม่เป็นอันหลับอันนอน โรคนี้เราอยู่ในลักษณะกังวลมากที่สุด ทุกวันนี้สังคมวุ่นวายมาก ก็จะมีโรคกังวลเข้ามาแทรกซ้อนในอารมณ์ของทุกคน ไม่มากก็น้อย แต่ส่วนมากจะมากกว่าน้อย ยิ่งคนเราไม่มีโอกาสได้ฝึกสมาธิ ไม่มีโอกาสได้ฝึก ธรรมะ ก็จะเป็นโรคกังวลมากที่สุด มันกังวลมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้ว แต่เราไม่รู้จักตัวเหตุของมันเอง เราก็ไม่รู้จักทุกข์ที่เกิดกังวลเอง เราก็ไม่สามารถที่จะตัดอารมณ์อันนี้ เมื่อกังวลมากๆขึ้นก็กลายเป็นโรคนอนไม่หลับ สะดุ้งหวาดผวา แล้วก็กลายเป็นโรคประสาทมาทีละน้อย จนเป็นจิตหลอน เมื่อจิตหลอนแล้วก็หลอนใครหลอนใจตัวเอง อันนี้ เรา มาวัดเราต้องการละความกังวล ไม่ให้จิตใจของเรานี้ ฟุ้งซ่านวุ่นวายถูก ความกังวล ครอบงำจึงกลายเป็นอารมณ์ที่เศร้าหมองขุ่นมัว จิตไม่ประภัสสร จิตไม่แจ่มใส จิตไม่เบิกบาน จิตไม่รื่นเริงบันเทิงใจ เพราะถูกความกังวลครอบงำ มันกังวลตั้งแต่วันแรก คนเราที่มีครอบครัว ที่มีการงานมีหน้าที่ เหมือนคนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ย่อมกังวลให้กัน สามีภรรยา ภรรยาก็กังวลต่อสามี สามีก็กังวลต่อภรรยา พ่อแม่ก็กังวลต่อลูก ลูกก็กังวลต่อเพื่อนฝูงต่อไป ความกังวลนี้มากขึ้นมากขึ้นจนเป็นการยึดติดแน่นเหนียวเป็นอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นเป็นอันเดียวอันหนึ่งไม่เคยจะแยกสัญญา ความรู้สึกอันนี้ออกไปจากใจได้ กังวลว่าเขาจะมาบ้านไหมเนาะเขากลับค่ำไป เขากลับค่ำไปเราก็จะเงอมอง หรือว่าถ้าลูกเรา กลับโรงเรียนผิดเวลาเราก็จะเงอมองว่าลูกเราไปที่ไหน ยิ่งไม่กลับบ้านยิ่งมาดึกๆดื่นๆนั่นยิ่งกังวลมากกังวลจึงกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ เราไม่ได้ศึกษาใจเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันทำให้เรากังวลเป็นทุกข์ แต่คนที่จะดับได้นะไม่มีทางอื่นนอกจากว่า เข้ามาหาความสงบ ถ้าเรายังเกิดหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดไปชีวิตนี้เราจะไม่พบหรอกความดับความกังวล คนที่จะดับได้สิ่งอันนี้ตัดได้คือพวกนักธรรมะ พวกนักปฏิบัติธรรม พวกที่รู้จักจิตตัวเอง พวกที่รู้จักใจตัวเอง พวกที่รู้จักความกังวลมันเกิดจากอะไร แล้วก็ไปแก้ไขดับความกังวลอันนั้นนั่นแหละจึงจะพบความสุขที่แท้จริง ฉะนั้นเรื่องนี้มีกันทุกคน ที่เราจะไปไหนเนี่ย ตลอดคืนจริงๆเรานอนไม่หลับ จริงๆเราจะต้องทำนั่นจะต้องทำนี่กลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวอย่างนี้กลัวจะบกพร่องกลัวจะไม่ตรงตามที่เราต้องการ แต่ความเป็นจริงงานนั้นไม่มีมากอะไรหรอก มันมีนิดเดียวแต่เรากังวลมากกว่านั้น เหมือนงานปีใหม่เนี่ยที่จริงไม่มีอะไรเลยพอพ้นไป วันที่31วันที่1แล้วมันก็ไม่มีอะไร แม้แต่เราตื่นเต้นเตรียมการถ้าใหญ่โตมโหฬาร จะทำงานอะไรจริงเรากังวลมาก แต่พองานหมดไปแล้วไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยเหมือนกับเราจะทำ พิธีกรรมทำบุญทำทานอะไรของเราแบบตั้งบ้านอะไรของเราเนี่ย กินเลี้ยงอะไรของเราเนี่ย เตรียมการจะเหน็ดเหนื่อยรายวัน เตรียมเป็นครึ่งครึ่งเดือน แต่พอลาเสร็จพิธีแล้วนิดเดียวแค่ไม่กี่ชั่วโมงเรื่องเลิกกันแล้ว เหมือนใครจะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะมาสักคนเนี่ยเราเตรียมการต้อนรับกันซะอย่างใหญ่โต เข้ามาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับไปแล้วไม่มีอะไร แต่เราสิ จิตเป็นนาย กายเป็นเบามันสั่งให้จิตเนี่ย ปรุงแต่งคิดนึกเสียจน กังวลมากมาย ที่โบราณท่านรู้เห็นสิ่งพวกนี้ว่า จิตมันเป็นนาย กายมันเป็นเบา เจ้ากายนี่เลยเป็นทาสรับใช้ที่ดีมาตลอด เป็นทาสรับใช้ของจิตที่ดีมาตลอดซึ่งจิตจะใช้อะไรมันก็ทำจิตทั้งๆที่มันมีเพียง เจตสิกมีเพียงสังขารมีเพียงวิญญาณ มันเป็นเพียงตัวปรุงแต่งคิดนึก ถ้าจะไปจับเอาตัวตนมันมามันไม่มีตัวตนไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีหน้าไม่มีตา ไม่มีเอวไม่มีไหล่ไม่มีแสงไม่มีสีไม่มีรูปลักษณะ มันเป็นเพียงนามธรรมเป็นตัวสติ ตัวสมาธิตัวปัญญาหรือว่าตัวรู้เห็นตัวคิดนึก แต่ว่ามันมีพลังมีอิทธิพลที่จะใช้คนเรา ให้โง่ได้ให้ฉลาดได้ ให้ทำบุญได้ให้ทำบาปได้ทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ ให้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยเท่าไหร่มันก็ใช้ถ้า จิตนั้นมันต้องการ ถ้าจิตนั้นมันเกิดความโลภมันก็พยายามที่จะวิ่งหา พยายามที่จะแสวงหาใช้ให้กายที่เป็นเบาเนี่ยให้ไปเอา เมื่อค่ำดึกดื่นมันก็ใช้ให้ทำถ้าเจ้านายต้องการเสียแล้ว ถ้าจิตที่เป็นนายมันต้องการอะไรมันใช้ไม่มีเวลาหยุด บางทีมันใช้ให้เราทำงานค่อนคืนเที่ยงคืนมันก็ต้องใช้ ถ้าไม่เสร็จงานแล้วมันก็ไปไม่ได้นอนไม่ได้กังวล กลายมาตกอารมณ์นี้อีกแล้ว แต่เจ้านายมันไม่ยอมมันจะต้องใช้ทุกวันใช้ทุกคืนใช้ทุกเวลาที่มันต้องการอะไรของมัน สมมติมันหิวข้าวมันอยากจะกินอาหารอร่อยใกล้ไกลมันก็ไป ถ้ามันต้องการมันก็จะต้องไปหาสิ่งนั้นเอามาให้เบา เบาจะต้องไปหามาให้นาย แต่ความเป็นจริงตัวจิตนั้นไม่มีอะไรเลยมันไม่ได้กินด้วยเลย มันไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ได้เดินมันไม่ได้มีทุกข์อะไรด้วยเลย แต่ว่ามันเป็นตัวต้องการตัวตั้งความปรารถนา อย่างรุนแรง แต่พอได้มามันก็แค่นั้นเอง มันก็ไม่ใช่ได้ขอบอกขอบใจอะไรเรามากหรอก มันก็ดีใจเดี๋ยวเดียวเดียวมันก็ต้องการสิ่งอื่นมาแทนทดเธออีก เหมือนกับคนกินเหล้าแหละกินเมาเข้าไปแล้ว มันอยากทนไม่ได้จนมือไม้สั่นแต่พอกินเข้าไปแล้ว มันก็แค่นั้นเองไม่มีความสุขอะไรขึ้นมา แต่พอมันบกพร่องขาดไปมันก็เรียกร้องต้องการอีกไอ้เจ้าจิตมันต้องการมันก็ใช้ให้เบาเนี่ยไปเอามา กินแล้วเจ้าเบาก็รับทุกข์แทน เมาหัวปักหัวปั๊มเซไปเซมาแต่เจ้าจิตนั้น ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรด้วยแต่เจ้ากายเจ้าเบานั้นเป็นทุกข์มาก เหมือนกับสูบบุหรี่ก็เช่นเดียวกัน ความเป็นจริงจิตมันต้องการ ให้ร่างกายก็ไปแสวงหามา พอ ดมๆสูดๆเข้าไปมันก็ไม่มีอะไรมีแต่กลิ่นมีแต่ควัน พอหายอยากแล้วจิตพอใจแล้ว สักพักเดียวมันก็อยากต่ออีกมันก็ใช้ให้กายนั้นเจ้าบ่าวนั้นทำตามอีก เมื่อเราไม่รู้อิทธิพลของจิตไม่รู้อิทธิพลของนายที่เลวนายที่ชั่ว นายที่มีแต่ความโลภความโกรธความหลง เจ้าบ่าวก็เป็นทาสตลอดไป ใช้หัวปักหัวปั๊มไม่ได้หยุดไม่ได้สิ้นบางคน ต้อง เป็นทุกข์ระทม ติดคุกติดตารางฆ่าตัวตายเช่นเดียวก็เมื่อเรารักใครสักคนหนึ่ง เจ้านายเจ้าบ่าวนั้นมันรักใครสักคนรักถวายชีวิตจิตใจแล้วถ้าไม่ได้คนนี้ต้องตายแน่ รักในส่วนที่เขาดีต่อเรานะ รักหมดทั้งร่างกายเนี่ยทั้งหน้าทั้งตาทั้งการกิริยา รักซะจนหมดเนื้อหมดตัว ถ้าไม่ได้ต้องตาย ใครเป็นคน ที่ผูกพัน เจ้าจิตเจ้านายนั่นเองเป็นคนต้องการ เมื่อต้องการรูปต้องการเสียงนั้นมาเป็นของเราเพื่อเกิดผิดหวังขึ้นมา มันคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดตลอดคืนตลอดวันว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเลยซึ่งเมื่อก่อนเขาดีต่อเราเขา พูดจริงต่อเราแต่เดี๋ยวนี้ทำไมจึงเปลี่ยนแปลงเราก็พรรณนาคิด เจ้านายของจิตมันก็คิดของมันเรื่อยไปคิดจนเสียอกเสียใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับกังวลผลที่สุดตายดีกว่า อายผู้เอาคน คิดสั้นๆด้วยการกินยาตายฆ่าตัวตายยิงตัวตายโดดน้ำตาย สารพัดที่นายมันจะ ผิดหวัง นายมันเป็นผู้พ่ายแพ้แล้วมันก็ใช้ให้กายเนี่ยเจ้าบ่าวเนี่ยทำผิด โดยการทำลายกายไปเนี่ย ให้แตกดับ จึงทนไม่ได้ถึงกับเจ็บปวด กินยาเข้าไป ลำไส้มันจะอยู่ได้อะไรมันก็ถูกกัด ผลที่สุด ก็ต้องตาย ฆ่าตัวตายกินยาตายนี่เขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คนเราเมื่อไม่ได้เรียนรู้ว่านายเป็นอย่างไรบ่าวเป็นอย่างไร เราก็ไม่แจ้งจิต ถ้าเราเรียนรู้ว่าไอ้นิสัยของนายเนี่ยมันเป็นอย่างไร ไอ้นิสัยของนายเนี่ยมันนิสัยไม่ดีหรือนิสัยมันดี มันชอบใช้ให้ทำผิดหรือเปล่า ถ้ามันชอบใช้ทำผิดเราก็จงรู้จักนิสัยนายให้ดีคอยแก้ไขนาย ตัวสติตัวปัญญาเนี่ยตัวสมาธิเนี่ยเป็นตัวที่จะปรับปรุงแก้ นิสัยนายให้ดีได้ที่จะไม่ใช้เบาให้ทำผิด เมื่อเรารู้สภาวะตามความเป็นจริงว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเราก็แยกออกจากกันได้ บ่าวเนี่ยไม่มีอะไรมันเป็นเกิดมาจากธาตุสี่ เกิดมาจากธาตุสี่เกิดมาจากข้าวเกิดมาจากน้ำเกิดมาจากดินเกิดมาจากยอดไม้ยอดไร่ ที่ได้จาก เลือดเนื้อของพ่อแม่ให้มา แต่เจ้าบ่าวเนี่ยก็จะต้องรับ ทนทุกข์ทรมานจากจิตเป็นผู้ใช้ตลอดมา แต่ความเป็นจริงมันเป็นอิทธิพลของจิตทั้งหมด บางทีมันทำโดยไม่มีเหตุมีผลก็มี ถ้านายจิตมันอยากอะไรมันจะต้องทำตาม แต่เราก็ปนมั่วไปหมดเรานึกว่ากายเรา นึกว่าตัวเราต้องการ แต่ที่จริงจิตมันต้องการต่างหากไม่ใช่ตัวเราต้องการ แต่ถ้าเราห้ามจิตห้ามใจเสียได้หยุดยั้งนาย ที่คิดผิดๆเสียได้โดยการเอาสติเข้าไปคุ้มครองเอาสมาธิเข้าไปสงบใจ เอาปัญญาเข้าไปพิจารณาจิตของนาย มันก็จะหยุดการใช้เบาที่ ไปในทางที่ไม่ดีได้ ทำให้เกิดสงบระงับ เช่น จิตมันดีนายดีเนี่ยวันนี้ไปวัด วันนี้สวดมนต์ วันนี้นั่งสมาธิ วันนี้ไม่ไปเต้นไปรำที่ไหนวันนี้ทำใจให้สบายสักวันหนึ่ง วันนี้จะหยุดโกรธสักวันหนึ่ง จะหยุดฟุ้งซ่านสักวันหนึ่ง หยุดสังคมภายนอกสักวันหนึ่งเพราะสังคมมากแล้ววุ่นวายตลอดวัน เราก็ปลีกตัวเข้าสู่ที่สงบ เมื่อนายดำริดีอย่างนี้เจ้าบ่าวก็สบายนั่งสบายนอนสบายเดินสบาย ไม่ต้องไปเต้นแรงเต้นกาไม่ต้องไปหัวหกก้นปิดที่ไหนก็แล้วไม่ต้องไปนั่งปวดเมื่อย เพราะอะไร เพราะนายดี นายขยันนายรักความสงบรักที่จะสวดมนต์ภาวนา รักที่จะเข้าหาธรรมะ ก็ใช้บ่าวไปสู่ที่ดี บ่าวก็สบายหนึ่งวัน เพราะนายดีนายใจบุญนายมีศีลมีธรรม ก็ใช้บ่าวให้ทำศีลธรรมให้ดีฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้แล้วจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตก็เป็นเพียงนามธรรม เป็นเพียงนามธรรมกายก็เป็นเพียงรูปธรรม ซึ่งมี ธาตุดินน้ำไฟลม ใจก็เป็นเพียงธรรมธาตุธรรมธาตุนี้ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีเราไม่มีเขาแต่ถ้า มีกิเลสเข้าไปยึดถือเป็นอุปาทานมีโรคกดหลงเข้าไปแล้ว ก็เป็นตัวตนมากที่จะทำให้ทุกคนเดือดร้อนเพราะจิต เพราะนายที่ปรุงแต่งยึดถืออันนี้ เมื่อเราเข้าไปรู้เห็นด้วยสติปัญญาแล้วมันก็ปล่อยวางก็มีแต่เพียงรู้เฉยอย่างเดียว รู้ละรู้วางรู้นิ่งรู้เฉยรู้จักสงบใจ เมื่อเราไปรู้ใจเมื่อไรเมื่อไปรู้ความสงบเมื่อไรมันก็ไม่มีตัวตนอะไรออกมาแสดง แต่ถ้าเผลอเมื่อไรเผลอตัวเมื่อไรมีโรคกดลงเมื่อไร มันก็มีตัวแสดงปรุงแต่งขึ้นมามันก็ออกมาเป็นกิริยาทางกายวาจาที่ไม่ดี ถ้าจิตมันดีเป็นกุศล ก็แสดงออกมาทางกายวาจาใจดี ฉะนั้นพวกเราจงฝึกนายที่ดี ให้มีศีลให้มีสมาธิให้มีปัญญาด้วยการ อบรมเข้าหาธรรมะเข้าหาศีลธรรม เพื่อหาความสุขสงบในจิตใจของพวกเรา ปีใหม่เนี่ยนายมันจะใช้เราไปผิดๆแหละ เราก็รีบพาเข้าวัดเสีย มันจะพาให้เราไปเสียเงินเสียทอง ไปโดยไม่มีประโยชน์ เราก็ พยายามดึงรังเข้ามาวัดเสีย ก็จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเสีย เงินเสียทอง เพราะเราก็รู้พิจารณาแล้ว ก็เกิดสติเกิดปัญญาว่าไอ้ปีใหม่ปีเก่าก็คนเก่านั่นเอง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนิสัยจิตใจสันดานเดิมไปได้มันก็ยังมีโรคกดหลงดวงเดิมนั่นเอง พระอาทิตย์พระจันทร์ก็ยังเป็นดวงเดิมวันคืนก็ยังเป็นของเดิม ฉะนั้นเราจงทำจิตของเราให้เป็นจิตดี เป็นจิตของพุทธะ แล้วเราก็จะได้รับความสุข ที่เราจะไม่ไปหลงใช้ ไปในทางผิดๆการเข้าหาศีลหาธรรมนั้นเป็นการหา ประโยชน์ใส่ตัวเองอย่างมาก ไม่ใช่หาประโยชน์ให้ใครเลยการที่หาประโยชน์ใส่ตัวเองนั้น เป็นความสุขสงบในชีวิตของเรา คนเราจะเบื้องต้นชีวิตก็ดีท่ามกลางชีวิตก็ดีบั้นปลายชีวิตก็ดี ถ้าไม่มีบุญกุศลแล้วจะเอาอะไรมาเป็นสุข จะเอาอะไรมาสมหวังจะเอาอะไรมาสงบจะเอาอะไรมาเป็นที่พึ่งทางใจ ฉะนั้นนอกจาก ทางศีลธรรมเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งทางใจของเราได้ โลกเนี่ยเราใช้เท่าไหร่เราแสวงหาเท่าไหร่มันก็เดือดร้อนเท่านั้นมันก็วุ่นวายเท่านั้น มันไม่มีเงื่อนปมของมันจะจุดจบหยุดยั้ง ได้เลย มันก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนปรุงแต่งเรื่อยๆไป เพราะ การปรุงแต่งการสร้างอารมณ์นั้นมันมากมายจึงว่าโรคกังวล พวกเราจะดับได้อย่างไร การกังวลเนี่ยเราจะดับได้อย่างไรเพราะมันมีหน้าที่การงานมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ มีลูกมากหลานมากมีทรัพย์มากการงานมากก็กังวลมาก แต่ถ้ามันมีมากแล้วเราจะทำยังไงเราจะต้องหาความสงบให้มาก หาศีลทานภาวนาหยุดยั้งในจิตใจของเราให้มากแล้วกังวลก็น้อย ถึงจะมีอะไรมากแต่จิตใจมันก็ มีความสงบมากก็หยุดยั้งความกังวล โรคหัวใจได้โรคประสาทได้ ทำให้กินได้นอนหลับสบายใจตลอดปี ที่เราจะได้มา เพราะว่าธรรมะ คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นธรรม ที่สามารถจะชำระล้างหรือว่าชำระจิตใจ ให้เกิดความเยือกเย็นให้เกิดความสงบ ดับความร้อนทุกข์ใจได้อย่าง มหัศจรรย์ ใครจะมีทุกข์ <coughs> ด้วยวิธีใดทุกข์ด้วยเรื่องประการใดๆทั้งปวง ก็ พอมา ประพฤติปฏิบัติธรรมหรือมาน้อมนำเอาไป ไว้ในกายใจก็ย่อมได้รับความสงบร่มเย็นกว่าที่เราไม่เคยมีธรรมะ เช่นเราเคยมีทุกข์ มีกังวลเรื่องปัญหาครอบครัว เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดละไม่ได้ มันเก็บไว้ในใจ สร้างไว้ในใจสุมไว้ในใจจนระอุร้อน เร่าร้อนไม่รู้จะไประบายที่ไหนได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วใครเราจะช่วยดับทุกข์ทางใจเรา ไปถามใครใครก็มีเหมือนกับเรา ไปหาหมอหมอก็มีทุกข์เหมือนกับเรา ไปหา คนที่ไหนคนจนก็มีทุกข์เหมือนเราคนมีก็มีทุกข์ยิ่งกว่าเรา เมื่อมีทุกข์เร่าร้อนกัดกุ้มรุ่มอยู่ในใจไม่มีทางดับ จะไปหาคนไหนก็ทุกข์พอกันกับเราแล้วเราจะพึ่งอะไรได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วมีทางเดียว คือทางดี คือทางสายเอกคือ เดินเข้าสู่ทางสงบคือหาธรรมะเป็นที่ยึดเกาะเหนี่ยวทางใจว่าที่ทุกข์ทั้งหมดนี้เพราะเราไม่สงบเอง เราไม่แสวงหาความสงบเอง เราไม่แสวงหาความยุติคือสันติที่มีอยู่ในใจเราเอง เราไปแสวงหาแต่สิ่งที่มันทำให้เราเดือดร้อน เราวิ่งไปหาสิ่งที่มันทำให้เรา ต้องวุ่นวายใจทุกครั้ง เหมือนกับเราอยู่บ้านเราเนี่ยถ้าเราอยู่กินกินนอนนอนภาวนา เราก็คงสงบ แต่ไม่งั้นเราไม่ได้อยู่เฉยๆเราไปเอาเรื่องคนโน้นมาคิดเอาเรื่องคนนี้มาคิด เอาเรื่องคนโน้นมาปรารภเอาเรื่องคนนี้มาปรารภ เรื่องนอกบ้านก็เอาเข้ามา เรื่องในบ้านก็เอาเข้ามาปัญหาทั้งภายในภายนอก เมื่อเกิด กุ้มลุมอยู่ในใจเราก็เกิดปั่นป่วน รันจวนใจเกิดความฟุ้งซ่าน กระอักกระอ่วนเมื่อเป็นอย่างนี้เราจึงว่าทุกข์ ที่เราไปเอาสิ่งภายนอกเข้ามามาก เราไม่ได้กินเฉยๆนอนเฉยๆอยู่เฉยๆเพราะเราไปดิ้นรนเอาเรื่องราวคนอื่นมาใส่ใจเรา จึงเป็นโรค กังวลจึงทำให้จิตของเราทุกข์หนัก แบกภาระหนัก ปัญหาหนักอกหนักใจจึงแก้ไม่ตกกับทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่เมื่อเรามาพบพุทธศาสนาแล้วก็ควรแก้ความหนักใจเราด้วยการทำความดี ให้ตัวเองได้ปลื้มปิติว่าเราทำอะไร เราให้ทานแล้วเราก็สบายใจ เรารักษาศีลแล้วเราก็สงบ สบายใจมีโอกาสได้สำรวมระวัง ว่าศีลของเรามีกี่ข้อ เราควรจะรักษาให้ยิ่งขึ้นไป เมื่อเราได้เข้าใจถึงเรื่องศีลเราก็ดีใจอยู่กับศีล ว่าสิ่งที่แล้วมาเราก็ทำดีต่อไปเราก็ทำดี เราก็นึกว่าศีลเนี่ยเป็น รัตนตรัยเป็นที่พึ่งของเรา ไม่ทำให้จิตของเราเป็นทุกข์มาก แล้วเราได้ภาวนาแล้วเราได้หัดนั่งสมาธิเราก็รู้ว่ามันไม่สงบมีอยู่ในใจเรา ยิ่งนั่งก็ยิ่งคิดยิ่งนั่งก็ยิ่งฟุ้งซ่านเรารู้แล้วว่าใจดวงนี้มันทำยาก มันดีได้ยาก มันสงบได้ยากถ้าไม่เอาพระธรรมมาสอนใจ เราคงไม่พบความสุขแน่ในชีวิตนี้ เราจะต้องพยายาม ฝึกฝนอบรมต่อไป พอเราเกิดมีความสงบของเรามั่งแล้วเกิดภาวนาใจเย็นใจเข้าที่แล้วจิตรวมได้แล้วโอ้ ชีวิตนี้เรามีหวัง มีหวังที่จะพบความสุขในบั้นปลาย เราได้พบความสุขเหนือกว่าที่เราอยู่ในแวดล้อม แก้วแหวนเงินทองบ้านเรือนลูกหลาน เรามีความสุขในเมื่ออยู่ตัวคนเดียว กินคนเดียวนอนคนเดียวเราพบความสุขได้ แล้วเราก็อยู่กับ กินหลายคนนอนหลายคนเราก็เป็นสุขได้ เมื่อเราพบความสุขอย่างนี้เราก็เลยนึกว่า คนเรา ที่เขาอยู่คนเดียวแล้วเขาว้าเหว อยู่คนเดียวกลับไม่ว้าเหว เอ๊ะเมื่อก่อนเราอยู่คนเดียวกลับเหงากลับว้าเหว จึงได้คิดหาคนโน้นคนนี้มาเป็นเพื่อน คู่คิดเพื่อนคู่นอนเพื่อนคู่ใจ แต่เมื่ออยู่คนเดียวแล้วมันไม่ว้าเหว มันดีกว่าที่เราจะคิดหาเพื่อนคู่ใจ เพื่อนคู่ตาย คนเราเมื่ออยู่คนเดียวมีความสุขสงบนั่นแหละจึงจะปราศจากทุกข์ แต่คนเดียวอยู่แล้วว้าเหวใจเกิดความฟุ้งซ่าน รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้คนเดียวมันเหงา นั่นแหละชีวิตนี้จะไม่พบความสุขเลย เพราะชีวิตที่ไม่สันโดษ ชีวิตที่ไม่มักน้อย ชีวิตที่ไม่สำรวม ชีวิตที่ไม่แสวงหาทางถูกต้อง ชีวิตที่อยู่กับสิ่งแวดล้อม ที่เป็นพิษภัยตลอดเวลา เราหารู้ไหมว่า เวลาเราเจ็บแล้วนะ เราจะสนุกเหมือนเมื่อเราดีๆไม่ได้ เราแก่เฒ่าแล้วเราก็ไม่มีสังคมอย่างนั้น จะไปสนุกขนองเฮฮาเหมือนหนุ่มสาวเขาก็หมดไป ยิ่งเราแก่เข้าไปเจ็บเข้าไป ใครเราจะมาเป็นเพื่อนคู่คิดสำหรับเรา ใครจะมาเป็นเพื่อนคู่ใจสำหรับเรา ทุกคนก็ต่างรับภาระ ทุกคนก็ต่างหนี ทุกคนก็ต่างจากกัน เราก็ไม่มีอะไรหรอกที่จะเป็นที่พึ่งเราได้แน่นอน ที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจเราตลอดไป ที่จะเป็นคู่ ทำให้เราสบายใจ มีแต่ทำให้เราต้องห่วง ต้องเป็นทุกข์ ต้องกังวล เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรไปไม่ได้ตามที่เราคิด จะมานอนเจ็บนอนตายอยู่ด้วยกันตลอดไปมันไม่มีแล้ว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่จากเราไปนั้นคือตัว กังวล ตัวทำให้เราว้าเหว ตัวให้ทำเราต้องน้ำตาตก คนเราแสวงหาผิดๆกันมาตลอด ที่อยากจะได้อะไรๆแบบให้ใกล้ชิดตัวเอง ให้อบอุ่นในใจตัวเอง แต่หารู้ไหมว่าสิ่งพวกนี้มันจะเป็นพิษภัยเราในบั้นปลายชีวิต เราเคยอยู่กับลูกได้อยู่กับหลานได้ แต่เราเจ็บเราไข้แล้วเขาก็ไม่ไปนอนอยู่กับเรา เขาก็ไม่ไปทำความอบอุ่นให้เราตลอดไป เขาก็ตายไปกับเราไม่ได้ เขาก็เจ็บไปกับเราไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แยกกันอยู่ในตัวแล้ว แต่เราหลงผิดเอง เราเข้าใจผิดเอง เราจะพยายามหาให้ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นพิษเป็นภัยไปหมด ในเมื่อ มันเป็นไปไม่ได้ตามที่ใจเราหวังคิด นี่เราก็เตรียมตัวกันก่อน มาวัด มาอยู่คนเดียว กินคนเดียว นอนคนเดียว หัดมีความสุขคนเดียว เราจะได้ไม่ว้าเหวใจ เราจะไม่ต้องระทมขมขื่นใจ ถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวได้ไม่ว้าเหวมีความสุขเมื่อนั้นเนี่ย โลกนี้จะสงบ